อืม ชุดมาแล้วครับคุณผู้ชม ฮึบ เสื้อ เป็นเสื้อสิวะ เสื้อ โอ้ชิตพับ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  ซ้ำอีกแล้วของซ้ำอีกแล้วซื้อ มาว่ะ สี่หมื่นหกพัน เอ็น ซี ตรงนี้ต้องมาแล้วนะแพ็คที่ผมไปเติมเนี่ยก็จะเป็นแพ็คนี้นะครับที่มันได้เดือนละครั้ง เอ็น ซี Bonus Package ซื้อได้หนึ่งครั้งต่อเดือนราคา สามพันเจ็ดร้อย ผมไม่เติมผ่านตัวเกมอยู่แล้วนะฮะผมไปเติมของ Power Pay มาใช้เงินแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งตอนที่ผมไปเติมนะราคามันขึ้นพอดีตอนนี้ราคาผมไปเช็คมาล่าสุดก็คือใช้เงินแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาละพร้อมแล้วนะครับกับการเปิดกดไลค์กดหัวใจให้จอยด้วยครับผมทุกคนผมพร้อมแล้วกับความเค็มที่ผมจะสัมผัสอ่ะเริ่มกันเลยพี่น้องอ่ะผมได้บัตรฟรีมาหนึ่งใบใช้บัตรฟรีก่อนแล้วกันเริ่ม ฮึบ โอ้ ไม่น่าจะต้องลุ้นอะไรแล้วครับต่อไปเป็นเหรียญฟรีสามเหรียญ ฮึบ อืม ตรงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้วล่ะของฟรีนี่ไม่ได้อืมเริ่มกันเลยแล้วกันฮึบ ขอห้าที ครั้งที่สองแล้วครั้งที่สาม ครับ ไม่ได้ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า สิบกล่อง มาเลยมาเลยขอบแดงแบบนี้แล้วก็ชุดมาแล้วครับคุณผู้ชม กางเกงมาก่อนแล้วฮึบ เสื้อ เป็นเป็นถุงมือของตัวแมงสาบนะฮึบ มันต้องอย่างงี้สิวัยรุ่น อ่ะ พับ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  ผมอยากได้คือเป็น skin ปืนหนึ่งกับเสื้อเพราะว่ากางเกงผมได้มาแล้วครั้งที่สามฮึบ มันต้องอย่างนี้ เหมือนจะแดงทุกรอบ พับพับพับ หมวกเลเวลหนึ่งได้โปรดได้โปรดเถอะ ฮึบ เสื้อก็ยังไม่ออกต่อไปครั้งที่สี่ครับ โอ้กางเกงแมงสาบ ครั้งที่ห้า โอ้ สีชมพูอ่ะ โอ้ออกซ้ำมาทุกคนขอห้าครั้งหนึ่ง สอง สามเอา ยู ซี มาแลกเกลือวะซัน อย่างน้อยมันก็เข้าเซตให้ผมหน่อยนะจริงๆสี่ ห้า โอ้เปิดทีละกล่องนี้ไม่ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยว่ะไปฮึบ อืมเสื้อเสื้อก็ได้ skin ปืนก็ได้ เอ เค สีแดงต้อง oh shit ฮึบ เสื้อ โอ้ ไอ้มันโอ้ ครั้งที่สามอยู่นี่แหละครับโอ้ชิตโอ้ เสื้อผมจะได้ไหมนะทุกคนดูต้อแต้เลยเกินกางเกงมาแล้วเหลือแค่เสื้อมันต้องมาสิจาน มันมีแค่กางเกงอะที่ออกไปเสื้อมันยังไม่มาจาน ต้องได้ครับนะเรื่องกล้วยๆไม่เป็นไรครับพี่อย่างน้อยมันก็ยังออกแดงอยู่มันมันไม่ครบเซตไงกางเกงผมมาแล้วเหลือแค่เสื้อหนึ่ง เปิดทีละกล่องนี้แทบไม่มีสิทธิ์ลุ้นเลยครับ เอ้ยเป็นไปได้นะ เป็นเสื้อสิวะ เสื้อ โอ้ชิต ใบก้อน บี หนึ่ง รอ บี สอง อยู่ บี หนึ่ง ไง Execute ออกไปแล้วไง Execute เขาได้ไปแล้วนะเขาครบชุดเลยอะได้ทั้ง skin ปืนด้วยนะแล้วผมจะไม่ได้อย่างนั้นเหรอ Execute เต้าหมี ต้องมาบ้างเหรอวะ ขอทีเถอะเดบรสโอ้ยเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ็น ซี แล้วจาก สี่หมื่น จาก สี่หมื่น เหลือ หมื่นสี่พัน เปิดทีละสิบแล้วกัน one two three ไป เช็คเช็ค เช็คเช็ค มาเธอเดบรส ซ้ำอีกแล้วของซ้ำอีกแล้วซื้อ เสื้อไม่ออกไม่เป็นไร เอ เค เอ็ม มาก็พอใจแล้วจ้า เจนได้ตบเตะตาย มาอีกสักอันนะ ได้โปรด เดี๋ยวเสื้อก็มาละจานผมเหลือแค่ หนึ่งหมื่น เอ็น ซี เสื้อต้องมาเถอะได้โปรดคือในงบ สี่หมื่น กว่า เอ็น ซี เนี่ยมันจะได้ไหม เอ้า ออกแดงมาอีกแล้ว อย่าออกของซ้ำขอแค่นั้นขอแค่นั้นจริง เสื้อเถอะได้โปรดเสื้อเสื้อเถอะโอ้เชดมาเดฟต ต้องมีคาถาละโอมจะเป่าคาถา มหาสกิน อยากให้ได้ยินถึง จี เอ็ม ว่าเข้มเหลือเกิน เออ เชื่อเหลือ ห้าพันแปดร้อยสามสิบ เอ้ย ขอทีละกล่องแล้วกัน ขอลุ้นแบบค่อยเป็นมาครับเข็มปี สวัสดีพี่จอยสวัสดีครับสวัสดีเป็นโตด้วยโอด บี เดโปร โอ้ ชิต มาเดฟต โอ้สีชมพูไม่เอา อืม ไม่ได้อยากได้ ผมว่าเกลือขนาดนี้พี่เปลี่ยนตายได้แล้วนะ <laughs> เค็มแต่ดีนี่ ตอนนี้หมอหมอกวักมือเรียกร้อง <laughs> เอาเข็มแต่ดี โอ้ชิตมาเฟโอ้ในงบ สี่หมื่น กว่า เอ็น ซี ไม่ได้ว่ะทุกคน ดูซิของที่ได้มาเมื่อกี้ ก็จะเป็นสิ่งเหล่านี้ฮะ ก็เป็นชุดนี้ทุกคนว่าโอเคไหมก็ก็ถือว่าก็ถือว่าได้อยู่ไหม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เสื้อ ไอ้ที่อยากอยากได้คือเสื้อเนี่ยมันไม่ออกให้ผมมันไม่ออกกางเกงนะอยากจะแก้มือแต่ทำไงวะไม่ได้ว่ะทุกคนมันได้แค่นี้แล้วจริงๆเอาละอยู่ที่ความพอเพียงเราต้องรู้จักพอเพียง นะเอาแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละอย่าโลภ เดี๋ยวจะ เจ็บกว่านี้แค่นี้ก็เจ็บแล้วเอาเป็นว่าผมพอใจแค่นี้ทุกคนได้ท่าเต้นไหมท่าเต้นก็ไม่ออกประเด็นคือท่าเต้นผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ออกยากมากๆผมว่าถ้ายิ่งเติมเยอะก็น่าจะเจ็บเยอะ ผมไม่อยากเจ็บมากกว่านี้แล้ว ท่องไว้พอเพียงพอเพียง <laughs> เจ็บแต่จบนะพี่จอยไม่จบคุณแม็กความรู้สึกคือมันไม่จบมันเจ็บมันไม่จบเอาเป็นว่าพอแค่นี้แหละไม่ได้ก็ช่างมันคอนเทนต์คอนเทนต์เน้นคอนเทนต์แล้วกันโอเคครับขอบคุณทุกคนครับ